HYPER PIXEL สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ว่ายสวยอีกแล้ว
<laughs> สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการ
ค่ะ
Shoot it easy
ใครๆก็ถ่ายได้ง่ายนิดเดีย
กับผมนะครับ
ว
วรชาติสดศรีนะครับ
ค่ะและฟ้าปารวีสังผัสค่ะ
โอเค น้องฟ้าเป็นไงบ้างหลังจากที่เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับอุปกรณ์และชิ้นส่วนต่างๆของกล้องถ่ายภาพไป
โหเยอะมากเลยค่ะอาจารย์
ใช่ไหมหัวเริ่มเริ่มบวมยังหัวเริ่มเริ่มบวมยัง
ตอนนี้บวมแล้วค่ะ บวมถึงแล้วใส่หมวกไม่เข้าแล้ว
<laughs> โอเควันนี้อีกหนึ่งเรื่องที่เรียกได้ว่าเพื่อนๆหลังจากที่คันไม้คันมืออาจารย์จะพูดเรื่องอุปกรณ์อุปกรณ์ไปทำไมเยอะแยะมากมาย
<laughs> ค่ะ อยากอยากถ่ายบ้างแล้วสิอ่า
อยากถ่ายแล้วอ่าอยากจะแบบหยิบกล้องขึ้นมาปรับนู่นปรับนี่บ้างแล้วอีกหนึ่งเรื่องที่หลายๆคนสงสัยแล้วก็งุนงง
ค่ะ ค่ะ
เป็นช่างภาพสไตล์งุนงงคือถ่ายไปงงไปงงเอ้ยตั้งค่ายังไงไม่รู้อ่าถ่ายยังไงดีไม่เข้าใจอ่า
งุนงงไปไหนก็งงไปหมด <laughs> ไม่รู้ <laughs>
ข้อมีไหมไม่รู้ตั้งตามๆกันมาโอเควันนี้คุณจะได้เป็นช่างภาพแบบมืออาชีพแน่นอนโดยการใช้โหมดถ่ายภาพ
ไม่รู้ค่ะ ค่ะ โอ้โห ประเด็นใหญ่เลยทีนี้อันนี้
อ่า หลายๆคนนะครับอาจจะงงๆโอ้โหกล้องเนี่ยจริงๆมันมีหลายโหมดมากเลยนะ
ค่ะ จริงค่ะอาจารย์ปุ่มเยอะมาก
ปุ่มเยอะมากแล้วนอกจากนั้นยังมีโหมดที่ใช้ในการบังคับหรือในการควบคุมการถ่ายภาพ
มีหลายโหมดอีก โอ้โห
เห็นไหมทำให้ตัวกล้องเราสามารถถ่ายภาพได้อย่างถูกต้องทีนี้ในโหมดที่ใช้ในการถ่ายภาพเนี่ยจริงๆมีหลากหลายรูปแบบนะถ้าใครที่มีความสามารถเป็นมืออาชีพ
สุดยอดจริงๆค่ะ ค่ะ มีโหมดอะไรบ้างคะอาจารย์ ค่ะ
ก็ใช้ Advanced Mode
Advanced Mode
อ่าแต่ถ้าเกิดใครที่อาจจะเนาะ Advanced Mode อาจจะเหมาะกับคนที่เรียนถ่ายภาพมาหรือมีความรู้ความเข้าใจในการถ่ายภาพบ้างแต่ถ้าเกิดใครที่แบบอาจจะมือใหม่มือสมัครเล่น
ค่ะ ฉันยังไม่ไม่เก่งกล้องเลยต้องทำในโหมดไหนดี
อ่าหรือเพื่อนขอยืมไปยืมกล้องเพื่อนมาใช้อ่าแล้วไม่ค่อยรู้เรื่องการถ่ายภาพจะมาอ่านหนังสือถ่ายภาพตอนนี้คงไม่ทัน
อ่าค่ะ ค่ะ ไม่ทันแล้ว
อ่าก็สามารถใช้ Simple Mode
Simple Mode
อ่าสามารถใช้ Simple Mode นะครับใช้ในการถ่ายภาพซึ่งก็จะเป็นสัญลักษณ์นะน่ารักน่ารักอย่างเช่นเป็นรูปคน
ค่ะ อืม รูปคน
อ่าเป็นรูปวิวภูเขา
วิวภูเขา
อ่าเป็นรูปดอกไม้
ดอกไม้
อ่าเป็นรูปคนวิ่ง
คนวิ่งเหมือนกลอสโซ่ป่ะคะอาจารย์
อ่า คนวิ่งนี่แปลว่าถ่ายกีฬานะไม่ได้แปลว่าถ่ายคนวิ่งราวอยู่
อ๋อ <laughs> ถ่ายแบบ
อ่าเอ๊ะถ่ายรูปจระเข้วิ่งราว <laughs> ถ่ายคนวิ่งไม่ใช่นะหรือถ่ายรูปดอกไม้นี่ดอกไม้บางคนเอ้ยดอกไม้หรือเห็ดดอกไม้นะฮะนะฮะก็ยังไงเดี๋ยวมาพูดคุยกัน
อืม ค่ะเดี๋ยวเรามาคุยกัน
แต่ก่อนอื่นตอนนี้เราไปดูเรื่องเกร็ดเล็กน่ารู้อ่าเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่น่ารู้ของประวัติและที่มาของโหมดทางการถ่ายภาพ
ได้เลยค่ะอาจารย์ โอ้โห น่าสนใจอีกแล้ววันนี้
ว่าทำไมโหมดของการถ่ายภาพถึงต้องมีหลากหลายรูปแบบแบบนี้
ได้เลยค่ะ
อ่านั้นเดี๋ยวเราไปดูกันในช่วงของสาระแน่กันก่อนดีกว่าครับแล้วกลับมาครับ
สาระแน่ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งในช่วงของสาระแน่นะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของโหมดในการถ่ายภาพนั่นเองนะครับ ซึ่งเจ้าโหมดในการถ่ายภาพหรือ Exposure Mode เนี่ยก็มีหลักๆอยู่ด้วยกันนะครับ สองรูปแบบนั่นเอง ก็คือแบบแรกนะครับ เราเรียกกันว่าโหมด Advanced Mode นะครับ ก็คือเป็นโหมดที่เราใช้ในการถ่ายภาพ ซึ่งมีมันอย่างยาวนาน ไม่ว่าจะเป็นโหมด M โหมด A โหมด T โหมด P นะครับ ซึ่งโหมดต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็ใช้ในการถ่ายภาพกันเรียกได้ว่าแทบจะกล้องทุกรุ่นต้องใช้โหมดเหล่านี้เลยทีเดียว แต่ว่าโหมด Advanced Mode นั้นนะฮะจำเป็นจะต้องมีความรู้และความเข้าใจนะครับว่าโหมดแต่ละชนิดนั้นทำงานกันอย่างไร กับประเภทที่สองนะครับเราเรียกกันว่า Simple Mode Simple Mode นะครับก็จะเป็นโหมดที่ใช้ในการถ่ายภาพแบบง่ายๆ โดยมีสัญลักษณ์เป็นรูปภาพต่างๆ ให้เราเข้าใจชนิดของภาพถ่ายที่เราจะถ่าย แล้วเราก็หมุนปรับไป แล้วเราก็ถ่าย ซึ่งเขาก็จะมีการคำนวณนะครับว่าเราก็จะได้ภาพใกล้เคียงกับรูปแบบหรือเทคนิคที่เราต้องการนั่นเองครับ และส่วนสุดท้ายนะครับก็คือ Automatic นะครับหรือ Fully Automatic Mode ซึ่งโหมดนี้นะครับก็ใช้สำหรับในการถ่ายภาพแบบอัตโนมัติแบบง่ายๆ โดยที่คุณนั้นไม่จำเป็นจะต้องมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการปรับตั้งตัวกล้องมากนัก เพราะเนื่องจากว่าตัวกล้องนั้นปรับตั้งให้เรียบร้อยหมดแล้ว เรียกได้ว่ามีนิ้วก็กดๆไป รับรองได้ภาพสวยถูกใจแน่นอนครับ คราวนี้เรามาพูดถึงเรื่องที่มาของโหมดของการถ่ายภาพกันสักนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งในอดีตนะครับ สมัยที่ยังเป็นกล้องรูเข็มหรือกล้อง Obscura นั้นจะเห็นได้ว่าเขาไม่มีรูรับแสงนะครับ เขาใช้วิธีเจาะรูเล็กๆให้แสงมันลอดเข้ามา แล้วก็ใส่ชิ้น LENS เข้าไป โดยการที่ฟิล์มสมัยนั้นก็จะต้องเปิดรับแสงนานขึ้นนะครับ เพราะเนื่องจากว่าปริมาณของแสงนั้นเข้ามาค่อนข้างน้อย ทำให้คนที่จะถ่ายภาพใช้วิธีการคำนวณและจับเวลาเอานั่นเองนะครับ แล้วถึงจะมาล้างฟิล์ม ในเวลาต่อมานะครับก็มีการประดิษฐ์ชิ้น LENS นะครับเพื่อให้มีประสิทธิภาพสูงมากขึ้น และสามารถโฟกัสภาพให้คมชัด แล้วก็มีการทำรูรับแสงนะครับแบบรูปแบบต่างๆ แต่ที่นิยมและก็แพร่หลายมากที่สุดเนี่ยก็คือรูรับแสงแบบ Iris Diaphragm ซึ่งจะเป็นกลีบโลหะนะครับบางๆ ซ้อนกันนะครับ ซึ่งก็มีตั้งแต่ หก ใบ เจ็ด ใบ แปด ใบ สิบ ใบ จนไปถึงหลายๆ สิบ ใบ เพื่อให้ได้รูรับแสงในลักษณะที่ต้องการไม่ว่าจะเป็นขนาดใหญ่หรือขนาดเล็กนะครับ ซึ่งเจ้า Iris Diaphragm ตัวนี้เนี่ยก็เป็นที่มาของการปรับรูรับแสงหรือ f-stop นั่นเองทำให้การถ่ายภาพนั้นคุณจะต้องเลือกเวลาที่ใช้ในการบันทึกภาพ รวมไปถึงการที่เราจะต้องปรับรูรับแสงให้เหมาะสมกับการถ่ายภาพนั่นเองครับ และนั่นก็เป็นเหตุผลนะครับที่ในกล้องฟิล์มยุคแรกๆนั้นยังคงใช้โหมดในการถ่ายภาพ นั่นก็คือโหมด manual นั่นเองนะครับ ซึ่งคุณจะต้องปรับ speed shutter ที่วงแหวนควบคุม แล้วก็หมุนที่กระบอก LENS นะครับเพื่อปรับรูรับแสง ซึ่งคุณจะสามารถคำนวณและเห็นค่าของแสงที่เหมาะสมในการถ่ายภาพได้หรือไม่นั้นผ่านเครื่องวัดแสงนั่นเองนะครับและเมื่อการถ่ายภาพนะครับเป็นที่แพร่หลายมากขึ้นนะครับทำให้ตัวกล้องนั้นมีการวิวัฒนาการใส่ระบบไฟฟ้าเข้าไป เพื่อให้สามารถวัดแสงได้แม่นยำขึ้น แล้วก็สามารถที่จะควบคุมตัวกล้องด้วย speed shutter แบบอัตโนมัติได้นั่นเองนะครับทำให้ การถ่ายภาพนั้นสะดวกและก็ง่ายดายมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้กล้องนั้นยังคงใส่ LENS แบบ manual อยู่ ยังคงต้องหมุนรูรับแสงแบบปกติอยู่ ซึ่งเจ้ากล้องไฟฟ้าตัวนี้นะครับ นอกเหนือจะมีชุดกลไกในการควบคุมความเร็วชัตเตอร์แล้ว บนหน้าปัดก็ยังมีตัว A ขึ้นมา ซึ่งเจ้าตัว A ตัวนั้นหมายถึงการตั้งค่าของเวลาหรือ times นั่นเองนะครับ โดยการที่เมื่อคุณหมุนไปที่ตัว A แล้วเนี่ย ตัวกล้องจะหาความเร็วชัตเตอร์ให้คุณอัตโนมัติ โดยที่คุณก็แค่หมุนรูรับแสงที่คุณต้องการที่ตัว LENS นะครับ แล้วคุณก็ปรับตัว A ที่ตัวกล้อง กล้องก็จะเลือก speed shutter ให้คุณอัตโนมัติตามค่าวัดแสงที่คุณตั้งไว้นั่นเองครับ พอเมื่อเจ้ากล้องไฟฟ้านะครับเริ่มมีวิวัฒนาการแล้วก็มีลักษณะของการใช้งานที่แม่นยำมากขึ้นนะครับทำให้นักถ่ายภาพก็เริ่มสนใจแล้วก็ใช้งานกันอย่างแพร่หลาย ในที่สุดนะครับตัว LENS ที่เป็น manual focus ก็เริ่มขยับมาทำรูรับแสงแบบ auto นั่นเองนะครับ ก็โดยการที่หมุนที่รูรับแสงไปที่ตัวเลขสุดท้าย ซึ่งจะมีการเขียนตัวอักษรว่า A ซึ่ง A ตัวนี้หมายถึง aperture นะครับ หมายถึงว่าถ้าเมื่อคุณหมุนมาที่ตรงนี้ คุณก็จะสามารถเลือกค่าของรูรับแสง aperture value นะครับ ให้สามารถปรับได้อัตโนมัติเฉกเช่นเดียวกับที่ตัวกล้องไฟฟ้าทำได้นั่นเองครับ และพอเมื่อการถ่ายภาพแพร่หลายถึงขีดสุดนะครับ ตัวกล้องนั้นแม้ว่าจะเป็นแบบสไตล์ mechanic แต่สามารถเลือก speed shutter แบบไฟฟ้าได้ ในขณะเดียวกันที่ตัว LENS นั้นก็เป็นแบบ manual focus แต่ว่ายังสามารถที่จะปรับรูรับแสงแบบไฟฟ้าได้ ก็ทำให้มีการพัฒนานะครับ โดยการดีไซน์ให้ตัวกล้องนั้นมีมอเตอร์ เพื่อสามารถที่จะไปปั่นชุดกลไกของตัว LENS นะครับให้สามารถโฟกัสได้แม่นยำมากขึ้น โดยที่กล้องไฟฟ้าหรือกล้องที่เป็นอัตโนมัติลักษณะแบบนี้นะครับหรือเราเรียกกันว่ากล้อง auto focus นั่นเอง ในยุคแรกของกล้อง auto focus พวกนี้นะครับส่วนใหญ่จะมีจุดโฟกัสเพียงแค่จุดตรงกลาง จุดเดียวนั่นเองนะครับแล้วก็ยังทำการโฟกัสค่อนข้างช้าเพราะเนื่องจากใช้มอเตอร์จากตัวกล้องนะครับยื่นแกนออกไปปั่นชิ้น LENS ที่ตัวกระบอก LENS เพื่อให้ทำการโฟกัสภาพให้อย่างแม่นยำนะครับ และนั่นก็กลายเป็นที่มาของตัวกล้องในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าโหมดที่ใช้ในการถ่ายภาพทั้ง สี่ ตัวที่เรารู้สึกว่าโอ้โหมันยากเหลือเกินเนี่ย จริง ๆ แล้วเมื่อเราถ่ายภาพด้วยโหมด M A T และ P เหล่านี้เนี่ย จะเห็นได้ว่าเราจำเป็นจะต้องปรับค่าหลักๆ อยู่เพียงแค่ สอง ตัวนั่นเองนะครับ นั่นก็คือความเร็วชัตเตอร์ และก็รูรับแสงนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นทั้ง สอง โหมดนี้จะไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการตั้ง ไอ เอส โอ White Balance หรือแม้แต่ระบบโฟกัสของกล้องเลย เพราะเนื่องจากว่าในอดีตนั้นกล้องถ่ายภาพหลักๆ ที่ต้องปรับในสมัยยุคฟิล์ม คือรูรับแสงแล้วก็ speed shutter แค่นั้นเองนะครับ กล่าวคือว่าถ้าเกิดคุณจะใช้โหมด M นะครับ ซึ่งเป็นโหมดพื้นฐานในการถ่ายภาพตั้งแต่ยุคสมัยกล้องฟิล์มนั้น คุณจะต้องปรับรูรับแสงแล้วก็ speed shutter ด้วยตัวของคุณเองนะครับ โดยการอาศัยค่าอ้างอิงจากมิเตอร์วัดแสงนะครับ เพื่อที่จะได้ทราบว่าภาพที่เราจะถ่ายออกไปเนี่ยออกมาแล้วจะ over หรือ under นั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นโหมด A หรือโหมด เอ วี นะครับ หมายถึงว่าคุณจะต้องเลือกรูรับแสงที่คุณต้องการจะใช้งานจริง ๆ มาสักหนึ่งค่านะครับ เสร็จแล้วกล้องก็จะทำการหา speed shutter อัตโนมัติให้กับเราเหมือนกับกล้องไฟฟ้ายุคแรก ๆ นั่นเองครับ และโหมดที่ สาม ก็คือโหมด TV หรือโหมด S นั่นเองนะครับ ซึ่งการใช้โหมด S นะครับ ก็คือการที่เราปรับตั้งความเร็วชัตเตอร์ที่ตัวกล้องเอง เสร็จแล้วกล้องก็จะทำการหารูรับแสงให้เราอัตโนมัติ เพื่อให้ได้ภาพที่สว่างตามค่าของ light meter ที่เราปรับตั้งเอาไว้ในตัวกล้องนั่นเองครับ ถัดมาก็คือโหมด P นะครับ หรือโหมดโปรแกรม ซึ่งโหมด P หรือโหมดโปรแกรมเนี่ยจะเป็นโหมดที่จะทำการหารูรับแสง แล้วก็ speed shutter แบบกลางๆให้เรานะครับ เพื่อให้เราสามารถถ่ายภาพได้โดยการที่อ้างอิงจาก light meter ในการวัดแสงในขณะนั้นๆ ว่าเราปรับเอาไว้พอดี under หรือ over นั่นเองครับ เห็นไหมครับว่าทั้ง สี่ โหมดนี้ใช้งานง่ายนิดเดียวเลยนะครับ แต่ว่าปัญหาหรือปัจจัยที่น่ากลัวที่สุดนั่นก็คือ เมื่อถ้าเกิดคุณมองในช่อง viewfinder ของคุณแล้ว คุณเห็นรูรับแสงหรือ speed shutter เด้งขึ้นมาแล้วมีการกระพริบขึ้นมา นั่นหมายความว่ามันกำลังเตือนให้เราทราบนะครับว่าค่าเหล่านั้นไม่เพียงพอต่อการถ่ายภาพ อย่างเช่น เมื่อ LENS ของคุณนะครับมีรูรับแสงกว้างสุดแค่ สองจุดแปด เมื่อคุณใช้โหมด TV ในการถ่ายภาพ ปรากฏว่าตัวเลข สองจุดแปด ของคุณนั้นเกิดการกระพริบตลอดเวลา สิ่งที่เตือนนั้นก็คือว่า speed shutter ที่คุณตั้งอยู่นั้นไม่ support กับสภาพแสงที่คุณกำลังจะถ่ายนะครับทำให้กล้องของคุณนั้นเปิดรูรับแสงกว้างสุดที่ สองจุดแปด แล้วก็ยังไม่เพียงพอตัวเลขก็เลยกระพริบเตือนนะครับ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องดัน ไอ เอส โอ หรือปรับ speed shutter ให้ช้าลง เพื่อที่ให้ตัวเลขนั้นหยุดกระพริบ แล้วก็จะถ่ายภาพได้ตามค่าที่ถูกต้องครับ และทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นเรื่องราวของโหมดของการถ่ายภาพที่วิวัฒนาการตั้งแต่สมัยยุคฟิล์มนะครับจนถึงในยุคดิจิตอลของเรา แล้วทำให้เราต้องปวดหัวปวดเศียรเวียนเกล้ากับโหมดถ่ายภาพทั้ง สี่ โหมดนี้นะครับก็เรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆเลยทีเดียว เรียนรู้ไว้นะครับ ไม่ได้ยากอะไรมากมาย และมันก็ช่วยให้คุณถ่ายภาพได้สนุกมากยิ่งขึ้น และเดี๋ยวใน อี พี หน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นมาติดตามกันต่อใน อี พี หน้าได้เลยครับ สวัสดีครับ โอ้โห
โอ้โห
เป็นไงฮะ
ต้องบอกเลยว่าโอ้โหคำเดียวเลย
นี่โหมดถ่ายภาพนี่มาพร้อมกับตัวกล้องถ่ายภาพยุคแรก ๆ เลยนะ
ต้องบอกเลยว่าพลึบพลับค่ะอาจารย์พลึบพลับจริงๆ
พรึบพราบแปลว่าความรู้พรึบพราบหัวบวมอีกแล้ว
<laughs> งงพลึบพลับเลยค่ะอาจารย์
โอเค สรุปง่ายๆนะครับสำหรับ
<laughs> ค่ะ
Advanced Mode ทั้ง สี่ ตัว นั่นก็คือ
ค่ะ
Manual อ่าโปรแกรม เอ วี หรือ A
อืมค่ะ
โปรแกรม TV หรือ S แล้วก็โปรแกรม P
ค่ะ
จริงๆ แล้วหลักการทำงานง่ายนิดเดียวเลยนะ หลายๆ คนอาจจะกลัว
อืมค่ะ
สี่ โหมดนี้มากเกินไปถ้าคุณจะฝึกการใช้โหมดแบบ Advanced Mode เนี่ยทำแค่ สอง อย่าง
สองอย่าง
ใช่
คืออะไรนะคะอาจารย์
ก็คือการควบคุม Speed Shutter แล้วก็รูรับแสง
ควบคุม speed shutter และรูรับแสง
แค่นั้นเองนะครับ
ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องไปนั่งโอ้โห สนใจเรื่องอื่นมาก เพราะอะไรครับ เพราะว่าไอ้ทั้ง สี่ โหมดนี้เนี่ยจะทำการควบคุมแค่
อืม
สอง เรื่องนี้
อ
ส่วนเรื่องอื่นๆ
ืม
เจ้าของกล้องจะต้องทำการตั้งค่าเอง
อืมค่ะ
จะให้มันเป็นอัตโนมัติหรือจะเป็น manual แล้วแต่คุณแต่ว่ากล้องจะทำการควบคุมแค่
ค่ะ
สอง เรื่องนี้หลักๆอ่าอย่างเช่นโปรแกรม
ค่ะ
P นะครับ มันจะทำการตั้งค่ารูรับแสง และก็ Speed Shutter ให้คุณครบเลย
อ๋อแบบอัตโนมัติ
เรียกได้ว่ายกขึ้นมาปั๊บมันจะหาค่ารูรับแสงกลางๆให้ Speed Shutter กลางๆให้ที่ภาพจะไม่สั่นไหวรูรับแสงกลางๆให้ที่ไม่เล็กหรือไม่กว้างจนเกินไป
ค่ะ อ
นะฮะให้กับคุณทีนี้อันที่
ื ม
สอง ก็คือโหมด TV หรือ
TV S
S อ่า TV ก็คือ time value แปลว่าเวลา
อืม ไม่ใช่โทรทัศน์อะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ television บางคนบอก
<laughs> Television
โอ้โปรแกรม TV คือไว้ถ่าย copy จากหน้าจอคอม
เอาไว้ถ่ายกับทอยทีวี <laughs> ค่ะ
ไม่ใช่นะฮะ ในขณะเดียวกันตัว S อ่าตัว S ก็คือ speed shutter
อื
อ่า speed shutter นั่นเอง
ม
เพราะฉะนั้นการควบคุม speed shutter หรือ time value เนี่ย ก็คือตั้งค่าความเร็วชัตเตอร์ที่คุณอยากจะได้
อื มค่ะตั้งค่าความเร็ว
อ่าในขณะเดียวกันเดี๋ยวรูรับแสงกล้องจะหาให้เราอัตโนมัติตามการตั้งค่า
กล้องจะปรับให้เราเอง ค่ะ
ง่ายนิดเดียว
ง่ายนิดเดียว
ถัดมาก็คือโปรแกรม เอ วี และก็โปรแกรม A อ่า
เอวี
เอ วี หรือ A เนี่ย อันนี้ก็ไม่ได้ไปถ่ายหนังผู้ใหญ่อย่างใด
ต้องบอกไว้เลยไม่ถ่ายหนังโป๊ะ <laughs> ค่ะ
อ่า ไม่ใช่นะ ก็คือ เอ วี หรือ A เนี่ยก็คือ aperture value
อื ม Approach วัน
อ่า aperture นะครับ ซึ่งแปลว่ารูรับแสง
ค่ะ
ซึ่งเจ้ารูรับแสงตัวนี้เนี่ย คุณก็เพียงแค่ตั้งค่ารูรับแสงที่คุณต้องการ อยากได้รูแสงกว้างๆ ฉากหลังเบลอๆหรืออยากจะได้คืมชัดทั้งภาพ
อ ม
อ่า คุณก็ตั้งไปเสร็จ แล้วก็ speed shutter กล้องจะหาให้คุณอัตโนมัติเอง โอเคไหม
โอเคค่ะ
อ่าถัดมานะครับ อีกโหมดหนึ่งนะครับที่ใช้สำหรับการถ่ายภาพนั่นก็คือโหมด manual
แมนนวล
อ่า สังเกตจำไว้เลยนะครับคำว่า manual แปลว่าทำเองหรือปรับตั้งเอง นั่นหมายความว่าทั้ง speed shutter และรูรับแสงเราจะต้องทำการตั้งค่าเอาเอง
ค่ะ ปรับเองหมดเลย
อ่า โดยที่เราดูจากมิเตอร์ข้างในก็จะมีมิเตอร์วิ่งไปวิ่งมาบวกศูนย์ลบถ้าบวกก็แปลว่า
อื ม
over อยู่ศูนย์ก็แปลว่าพอดี
ค่ะ
ลบก็แปลว่า
ค่ะ
under คุณก็พยายามปรับให้มันอยู่ที่ประมาณศูนย์ก็จะได้ค่าแสงที่ปกติ
สวยงาม
อ่า หรือว่าใกล้เคียงกับความเป็นจริง
ค่ะ
ทีนี้ในส่วนของการถ่ายภาพอัตโนมัติทั้ง สาม ตัวที่กล่าวไปตอนต้นที่ไม่ใช่ manual ก็จะมีมิเตอร์ขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน
อ๋อ
โดยที่เราสามารถที่จะเช็คมิเตอร์ตัวนี้นะครับว่ามันปรับอยู่ที่ศูนย์อยู่แล้วหรือเปล่า
อืม
อ่าเพราะว่าในบางครั้งอาจจะทำให้มีการเคลื่อนย้าย
ค่ะ
อยู่ที่บวกหรือลบ ซึ่งอาจจะทำให้การถ่ายภาพของเราแทนที่จะได้ภาพที่มันเป็นอัตโนมัติกลางๆ ก็เพี้ยนไป แต่ถ้าเกิดใครที่ชดเชยแสงเป็นแล้ว ซึ่งเคยพูดไปเมื่อคลิปที่แล้ว
ค่ะ
ชดเชยแสงเป็นคุณก็สามารถที่จะใช้โหมด auto พวกนี้ชดเชยแสงให้บวกหรือลบแล้วมันก็หาค่าอัตโนมัติที่ชดเชยให้เรียบร้อยแล้ว
อื ม ค่ะ
ง่ายขึ้นกว่าเดิมอีก
ง่ายขึ้นกว่าเดิม
อ่า ถูกต้องครับ ทีนี้ในส่วนของโหมดถัดมานะครับ ก็คือ Simple Mode
Simple Mode
ในส่วนของ Simple Mode เนี่ย จริงๆก็ไม่มีอะไร Simple Mode ก็คือโหมด Advanced นั่นเอง
อื
แต่มาแยกย่อยให้พิจารณาในมุมต่างๆ
ม
ให้เราเข้าใจง่ายขึ้นผ่านสัญลักษณ์
ค่ะ
แต่ว่าอาจจะมีเรื่องของการปรับตั้งอย่างอื่นที่นอกเหนือจาก สอง ค่าที่เรากล่าวไป
อืม
นะลองมาดูกันนะครับ อย่างเช่น Simple Mode แบบแรกคือ Portrait
Portrait
เป็นรูปผู้หญิงนะใส่หมวกบ้างละ หรือเป็นคนยืนบ้างละ
ถ่ายคนเดียวเดี่ยวๆสวย
อ่า Portrait ก็หมายถึงว่าการถ่ายภาพคนที่เน้นฉากหลังเบลอๆ
ๆค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นเขาก็จะเน้นรู้แสงกว้างๆอ่า
ช่วงนี้ฮิตเลยภาพหลังเบอร์เบอร์
ถ้าเกิดแสงไม่พอยิง FLASH ให้
อื
อ่านะฮะแล้วก็
ม
speed shutter ก็จะค่อนข้างสูงนิดหนึ่งถัดมาก็คือโหมด
ค่ะ
Landscape ซึ่งจะเป็นรูปภูเขามีก้อนเมฆจึงหนึ่งซึ่งจะเป็นการเน้นการถ่ายภาพวิวทิวทัศน์
Landscape อืม
อ่าเวลาไปท่องเที่ยวเนี่ยเราก็จะมักอยากจะได้ภาพที่ชัดตั้งแต่ข้างหน้ายันไปถึงภูเขาลูกไกลๆเลย
ก็ต้องใช้โหมดนี้
อ่าซึ่งโหมดนี้เนี่ยก็จะทำการเลือกรูแสงแคบๆไปกับคุณ แล้วก็เลือกค่าการตั้งค่าต่างๆ อย่างเช่น speed shutter อาจจะไม่เน้น
อืม
เพราะส่วนใหญ่คนที่ถ่ายภาพ landscape เนี่ยจะใช้ขาตั้งกล้องอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น
ค่ะ
speed shutter จะค่อนข้างช้า รูแสงแคบมาก
อืม
เพื่อให้ภาพคมชัดคุมระยะ และที่สำคัญไม่ยิง FLASH ด้วยนะ
อืม
ถัดมาก็คือโหมดคนวิ่งราว
คนวิ่งราวหรือ
โหมด
ลอโซ่
action ไม่ใช่ โหมดสปอร์ตนั่นเองนะฮะโหมดสปอร์ตหรือ action ก็คือจะเน้นความเร็ว
<laughs> หมวดสปอร์ต ค่ะ
เพราะกีฬาก็จะมีการเคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยระบบ auto focus ก็จะเป็นแบบติดตามวัตถุ เพราะเคลื่อนที่ไปมาตลอด
อันนี้เราสามารถถ่ายภาพรถแข่งได้ป่ะคะอาจารย์อ๋อ
อ่าได้เลยครับสามารถใช้โหมดนี้ได้ speed shutter จะเน้นสูงๆรูรับแสงไม่ต้องกว้าง
ค่ะ
สามารถที่จะทำให้เราถ่ายภาพและหยุดการเคลื่อนไหวของวัตถุได้อ่าอย่างนี้เป็นต้นสุดท้ายก็คืออย่างเช่นโหมด
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
slow sync
slow sync
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรูปคนยืน แล้วก็ข้างหลังเป็นรูปดวงดาว หรือดวงจันทร์
อืม
อันนี้หมายถึงว่าเป็นภาพถ่ายกลางคืน โดยที่ยังเห็นแสงสีของตอนกลางคืน และก็เห็นคนสว่างด้วย โดยกล้องเนี่ยจะทำการเปิด
อืม
FLASH ขณะที่บันทึกภาพ
ค่ะ
แล้วก็ใช้ speed shutter ช้า
อืม
เพื่อสะสมแสงให้เห็นฉากหลังที่สว่างมากขึ้น รวมไปถึง ไอ เอส โอ ที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับ อย่างนี้เป็นต้น
อืมค่ะ
นะครับก็จะเห็นได้ว่า Simple Mode เนี่ยจริงๆในแต่ละกล้องแต่ละรุ่นก็จะมี Simple Mode แตกต่างมากมายเลยนะ เช่นมีถ่ายใต้น้ำถ่ายหิมะ
ใต้น้ำด้วยหิมะ
ถ่ายพลุอ่าถ่ายพระอาทิตย์ตก โอ้โห เยอะแยะไปหมดแล้วแต่รุ่น
เยอะแยะไปหมดเลย
รวมไปถึงบางรุ่นเนี่ยอาจจะมีการใส่ซอฟต์แวร์หรือโปรแกรมที่อาจจะเอาใจผู้บริโภคสมัยใหม่ เช่นโปรแกรม Beauty
โปรแกรมหรือโปรแกรมฟรุ้งฟริ้ง
ถ่ายแล้วหน้าใสอ่าจะทำการวิเคราะห์ทำให้ตรงผิวหน้าใสตาโตแบ๊วอ่าหน้าเรียวยาว
อ่า แบ๊ว หน้าเรียวยาวหน้าเนียน
นะครับรวมไปถึงโหมดอื่นๆต่างๆ มากมายซึ่งสิ่งต่างๆ
ค่ะ
เหล่านี้เนี่ยก็จะถูกบรรจุไว้ใน Simple Mode
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเวลาใครที่ชอบสำหรับมือสมัครเล่นอาจจะเป็นดู
ค่ะ
อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจมากๆสำหรับ Simple Mode ก็คือโหมด Fully Automatic Program โหมด Fully Automatic Program นะครับสังเกตง่ายๆไม่จะเป็นสัญลักษณ์รูปเขียวๆเช่นเขียนว่า
เขียวเขียว
Auto หรือสีเขียว เป็นกลมๆ
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
หรือเป็นสี่เหลี่ยมแล้วเขียวๆ ไอ้โหมดสีเขียวๆเนี่ยหรือบางคนก็เรียก
จำไว้เลยว่าสีเขียว
Green Zone เนี่ยอันเนี้ยก็คือเป็นโหมดอัตโนมัติแบบ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอ่าอัตโนมัติแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เรียกว่าเหมือนมือถือเลยนะ เอาขึ้นมากดอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรเลย
อ๋อ
กล้องมันจะทำการหาจุดโฟกัสทำการปรับ FLASH ถ้าแสงไม่พอปรับ
สบายเลยเรา
white balance
ค่ะ
ไอ เอส โอ หรือแสง speed shutter ทุกอย่างเลยในตัวกล้องให้เราแบบอัตโนมัติ โดยวิเคราะห์จากวัตถุนั้นๆ
โอ้โห
รวมไปถึงสภาพแสงที่ถ่ายณตอนนั้นฉลาดมาก
อย่างนี้เราใช้ปุ่มนี้ปุ่มเดียวก็ได้เลยสิคะอาจารย์
ในอดีตเนี่ยกล้อง compact เนี่ยที่ทำแบบนี้เขาก็จะหาว่าเป็นกล้องปัญญาอ่อนใช่ไหมเหมือนเอ้ยไม่ได้ต้องทำอะไรเลยกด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 อย่างเดียว
อ๋อ
จริงๆกล้องไม่ได้ปัญญาอ่อนนะกล้องฉลาดมาก สามารถถ่ายภาพมาเรียกได้ว่ามีความถูกต้องใกล้เคียงกับที่เราต้องการเนี่ยค่อนข้างสูงมาก
<laughs> ค่ะ ใช่
เพราะฉะนั้นใครที่ใช้โหมด fully automatic program นะครับหรือไอ้เจ้าสีเขียวๆตรงนี้ก็เรียกได้ว่าถ้าเกิดใครยืมกล้องไปถามคำเดียวถ่ายรูปภาพเป็นหรือเปล่า
ค่ะ
ถ้าบอกว่าถ่ายภาพไม่เป็นหรือไม่เคยศึกษาเรื่องการถ่ายภาพปรับโหมดนี้
โหมดนี้เลย
ถ่ายได้รับรองได้ภาพกลับบ้านแน่นอน
<laughs> ได้ทุกแนว
ส่วนจะสวยถูกใจมากน้อยแค่ไหนอีกเรื่องหนึ่งอ่าโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมวรชาติสุดศรี
ค่ะ ค่ะ ค่ะและฟ้าปารวีสังผัสค่ะ
อ่าก็คงจะต้องจากลาไปด้วยความรู้แล้วก็เรื่องน่าสนใจของโหมดการถ่ายภาพแล้วพบกันใหม่ในช่วงของ
ใช่
Shoot it easy
ใครๆก็ถ่ายรูปได้ง่ายนิดเดียว
แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
Hyper Pixel.